นี่วันเดอร์ ฉันว่าพ่อของเราคงเพี้ยนไปแล้วจริงๆแหละ ชอบนั่งพูดอยู่หน้าคอมคนเดียว เราควรพาไปหาหมอไหม
ถ้าพ่อยังให้อาหารเราอยู่ก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไปเดินเล่นกันเถอะฟลาเวอร์ ปล่อยพ่อไว้คนเดียวงี้แหละ
นั่นสิเหมียว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอมอโลนและพบกับผมโอมครับ วันนี้โอมจะมาวิเคราะห์ big fight ที่กำลังถูกจับตามองอยู่ นั่นก็คือคู่ของกล้วยหอมจอมจ้น และแก๊งทะเลทับที่ ไงชาว Ghostly Home ทุกท่าน ตัวเอกในครั้งนี้ก็คือผมโอมคนนี้นี่เอง ผมเป็นยูทูบเบอร์ทำคลิปเกี่ยวกับการวิเคราะห์มวย มีทั้งมวยไทยและมวยสากลเลยนะ จะบอกให้ ถ้าใครชอบดูมวยเหมือนกัน ก็ไปดูที่ช่องของผมได้เลย พิมพ์ว่า OHMALONE โอมอโลน เอาละเรามาอัดคลิปกันต่อ นี่เป็นคู่ที่โคตรน่าดูสุดๆไปเลย มาเริ่มกันที่ฝั่งของทะเลทับที่กันก่อนดีกว่า
นี่วันเดอร์ ฉันว่าพ่อของเราคงเพี้ยนไปแล้วจริงๆแหละ ชอบนั่งพูดอยู่หน้าคอมคนเดียว เราควรพาไปหาหมอไหม
ถ้าพ่อยังให้อาหารเราอยู่ก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไปเดินเล่นกันเถอะฟลาเวอร์ ปล่อยพ่อไว้คนเดียวงี้แหละ
นั่นสิเหมียว โอมเลี้ยงแมวอยู่2ตัว ตัวแรกชื่อฟลาเวอร์ ส่วนอีกตัวชื่อวันเดอร์ ชีวิตประจำวันของทั้งสองก็คือ กิน นอน เล่น ว่างๆก็ไปนอนทับบนตัวเจ้าของ ให้รู้สึกเหมือนว่าโดนผีอำ
เหมียว
เหมียว ปกติทั้งสองก็จะออกมานั่งรับลมที่หน้าบ้านเป็นประจำ และวันนี้ก็เช่นกัน อ้าว กอง เป็นไงมาไงถึงมาอยู่แถวนี้ได้ล่ะเนี่ย
มารับจ็อบไล่ผีในหมู่บ้านนี้นะสิ เจ้าของบ้านโดนผีเข้า อาการกำเริบทีไรชอบฟัดเจ้าดำแมวที่ตัวเองเลี้ยงไว้ทุกทีเลย ฉันเลยรับงานจากเจ้าดำมา มันคุ้มตรงที่ได้ค่าตอบแทนเป็นขนมแมวเลี้ยงนี่แหละ ตอนนี้เสร็จงานแล้วกำลังจะกลับ ฮ่า เหนื่อยจริงๆ แล้วนั่นใครเหรอฟลาเวอร์
อ๋อ เจ้าเหมียวนี่น่ะเหรอ น้องชายฉันเองชื่อวันเดอร์ พ่อกับแม่เพิ่งรับเลี้ยงได้ไม่กี่เดือนนี้เอง แต่ฉันชอบเรียกว่าเจ้าอ้วนมากกว่า ระหว่างที่ก้องกับฟลาเวอร์กำลังคุยกัน วันเดอร์เจ้าเหมียวจอมตะกละก็สังเกตเห็นหม้อดินที่หลังของก้องเข้า
ชวับ อาหาร นี่มันอะไรเนี่ย ไม่ใช่ของกินนี่นา แล้วฉันได้พูดหรือยังว่าเป็นของกิน นี่ ฟลาเวอร์ ฉันไม่แปลกใจแล้วละว่าทำไมน้องชายเธอถึงได้อ้วนแบบนี้
<laughs> อย่างนายว่าคนอื่นเขาได้ด้วยเหรอ
งั้นถ้าไม่ใช่ของกินแล้วมันคืออะไรล่ะ เป็นของที่ฉันใช้ทำพิธี ขี้เถ้ายังไงล่ะ ไม่ ฉันโดนขี้เถ้ากรอกปาก
นี่แน่นายกินเข้าไปเองต่างหากเลยเจ้าหมู กอง งั้นฉันกลับเข้าบ้านก่อนนะ เดี๋ยวพ่อจะสงสัยเอา
โอเค ไว้เจอกันใหม่ ถ้าพ่อเธอถูกผีเข้าก็เรียกใช้บริการฉันได้เลยนะ
<laughs> ขอบใจ
อัดคลิปเสร็จสักที ว่าแต่คลิปนี้ยาวจังเลยฮะ ไม่ตัดคลิปมันละ อัพลงเลยก็แล้วกัน โอ้โอ้โอ้ว่างุยจูลูกๆที่น่ารักของปอ เหมียวเหมียว อะไรเหรอ จะบอกว่ารักพ่อที่สุดเลยใช่ไหม
ฉันหมายถึงเอาข้าวมาให้ฉันกินหน่อยต่างหากเล่า
เหมียวเหมียว จ้าจ้า พ่อก็รักหนูเหมือนกันนะ
เอาข้าวมาให้สักทีสิ
ชิ พ่อเนี่ย
ไม่รู้ใจเหมือนแม่เลย ก็รู้อยู่ว่าพ่อติ๊งต้อง เรารอแม่กลับมาก่อนดีกว่า
เฮ้อช่วยไม่ได้ละนะเหมียว ตาฉัน เจ้าแมวตีพ่อตีแม่ นี่ฉันทำอะไรผิดเนี่ย เอ๊ะ ถึงเวลาออกกำลังกายแล้วนี่นา เมื่อวานไปฟิตเนสมาแล้ว งั้นวันนี้ไปยิมมวยดีกว่า หุ่นต้องฟิตเปรี้ย ฟิตเปรี้ย
โอมเดินออกจากบ้านเพื่อเดินทางไปที่โรงยิมมวย โดยไม่รู้ตัวเลยว่ามีขี้เถ้าติดอยู่ที่ตาทั้งสองข้าง จากที่โดนวันเดอร์ตบไปเมื่อกี้ นั่นส่งผลให้เขาสามารถเห็นอะไรแปลกๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
เอ๊ะ อะไรแวบๆที่หางตา ตาฝาดละมั้ง <laughs> เอ๊ะ อีกแล้ว คราวนี้หน้าตาดูคุ้นๆชอบกล คงไม่ใช่หรอกมั้ง
ที่โรงยิมมวยไทย
เอาล่ะถึงสักที ทีนี้ก็โล่งใจแล้ว ระหว่างทางที่เดินมาเห็นอะไรวับวับแวมแวมอยู่ตลอดเลย คงไม่ใช่ผีหรอกนะ ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยเห็นผี ถ้าจู่ๆจะมาเห็นผีแบบปุบปับแบบนี้มันก็คงจะแปลกเกินไป เฮ้ย ตะลึงตึงโป๊ะ ไม่ได้ตาฝาดจริงด้วย ผียั่วเยี้ยเลย ไม่ได้การแล้ว ทำไมมีแต่ผีล่ะ คนหายไปไหนหมด ต้องรีบกลับบ้าน รีบกลับด่วนๆ
คอนนิจิวะ เอ๊ะ มนุษย์เหรอ
ผีจูออน มาอยู่ที่ไทยได้ไงล่ะนั่น
ฉันมาให้กำลังใจแฟนของฉันตอนซ้อมมวยนะสิ นั่นไง อยู่ตรงนู้น
ไงจ้าฮันหนี
ไอ้ฮันนี่ หล่อกระชากไส้
โอ้ ผีจูออนมีแฟนเป็นผีหัวขาดนี่เอง
ว่าแต่นายมองเห็นพวกเราด้วยงั้นสินะ ได้เวลาสนุกแล้วสิ <laughs> ทุกคน ผู้ชายคนนี้มองเห็นผีด้วยล่ะ
โอ้จริงด้วยแฮะ
น่าสนใจจริงๆ
เราจะเอายังไงกับเจ้านี่ดี มันเห็นเราแบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว โอ้โห เอาแบบนี้ละกัน เจ้าหนุ่มคนนี้ดูท่าทางเนื้อแน่น เรามาแบ่งกันกินดีกว่า ฉันจองตับไตไส้พุงนะ
เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆนะครับทุกคน ผมก็แค่คนธรรมดาที่เดินผ่านมาผ่านไปแล้วก็ผ่านไปผ่านมา ขอร้องอย่าทำอะไรผมเลยนะครับ ผมน่ะชอบกินน้ำลูกตาลสดมาก มันหวาน เดี๋ยวทุกคนจะเป็นเบาหวานเอานะ
เมียวเมียว
เอ๊ะ เสียงคุ้นๆ Flower Wonder มาที่นี่ได้ยังไง แล้วนั่งท่าอะไรล่ะนั่น
ถ้าถามว่ามาที่นี่ได้ยังไง เราสองตัวก็แอบตามพ่อมานะสิ พอเห็นว่าตอนออกจากบ้านพ่อทำท่าทางแปลกๆเหมือนกลัวอะไรอยู่ หนูกับน้องก็เลยสะกดรอยมานี่ไง
ทั้งสองตัวเป็นห่วงพ่อกันใช่ไหมเนี่ย ฮึฮึซึ้งใจที่สุดเลย ก็ต้องเป็นห่วงสิ ไม่งั้นใครจะให้ข้าวเรากิน
เนอะ
นะ <laughs> น้ำตาจะไหล แต่เดี๋ยวนะ ทั้งสองตัวพูดได้เหรอเนี่ย
สงสัยจะดีเลย ไม่ถามพรุ่งนี้เลยล่ะ
แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาจะมาสงสัยเรื่องของพวกเราหรอกนะ
เอาเถอะดูจากสถานการณ์แล้วกำลังตกที่นั่งลำบากอยู่ใช่ไหมล่ะ หนูใบ้วิธีเอาตัวรอดให้เอาไหม
มีวิธีหนีจากผีพวกนั้นด้วยเหรอ ยังไงล่ะ
ก็ที่พ่อทำคลิปวิเคราะห์มวยอยู่ทุกวันนี้ไง เอามาประยุกต์ใช้ให้เป็นประโยชน์ แล้วเสนอเงื่อนไขให้เจ้าพวกนั้นซะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว ชิวๆชิค
ประยุกต์ใช้เหรอ ยังไงดีล่ะ อ๋อ งี้นี่เอง ไว้ใจพ่อได้เลย
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ติดตามต่อได้ใน EP หน้านะคะ และต้องขอขอบคุณ fan art จากน้องไอโกะสุดหล่อด้วยนะ น่ารักมากๆเลยค่ะ Ghostly Home